พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของคดีที่เกี่ยวเนื่องกับเว็บพนันออนไลน์แล้วก็ยังมีเรื่องถุงเงินหกล้าน
ค่ะ อืมอืม
ครับ
ที่คุณชูวิทย์ระบุว่าถูกยัดเยียดมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวแต่ว่าความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยไม่ใช่คุณชูวิทย์ไม่ใช่ทนายตั้มแต่ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นคือคนนี้ครับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับเมื่อวานนี้บุกไปที่หน้าสำนักงานปปงนะครับ มีป้ายข้อความไปเป็นป้ายข้อความที่ดูแล้วเป็นข้อความประชดประชันให้เปลี่ยนชื่อสำนักงานไปเลยครับแล้วก็ยังมีการเรียกร้องให้ข้าราชการของปปงเนี่ยนะครับลุกขึ้นมาช่วยกันปัดกวาดบ้านให้สะอาดด้วย คุณผู้ชมครับป้ายไวนิลที่นายอัจฉริยะนำมาติดนะครับที่หน้าสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงก็มีข้อความประชดประชันให้เปลี่ยนชื่อหน่วยงานนี่ฮะ อาจจะเปลี่ยนเป็นสำนักงานปกป้องดูแลพนันออนไลน์แห่งชาติ
อื
โอ้โฮ
บอกเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป็นชื่อนี้เลย
ม ไม่ใช่ป้องกันและปราบปราม
เออ
<laughs> นี่ป้องกันและดูแล
เปลี่ยนเป็นชื่อ ดูแลด้วยนะ
ปกป้องดูแล
ต้องต้องต้องวงเล็บตรงคำว่าดูแลด้วยนะ
ครับ
เนี่ยครับข้อความนะครับป้ายนะครับเอามาติดไว้ที่หน้าสำนักงานนะครับเพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์พร้อมกับเรียกร้องให้ข้าราชการปปงเนี่ยลุกขึ้นมาปัดกวาดบ้านให้สะอาดหลังจากที่พบว่ามีข้าราชการระดับสูงครับเข้าไปพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์มีการรับฟอกเงินให้กับเจ้าของเว็บพนันทั่วประเทศและเป็นคนนำเงินจากสารวัตรสัวไปให้กับนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์จำนวนหกล้านบาทด้วย จากนั้นครับนายอัจฉริยะก็ได้ตะโกนท้าทายเลยครับเมื่อวานนี้ตะโกนบอกขอเจอพลตำรวจตรีเอกรักษ์ลิมสังกาศ รองเลขาธิการปปงครับ ตะโกนบอกช่วยออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวนี้ด้วย แล้วก็ยังมีการพาดพิงไปถึงภรรยาของรองเลขาธิการปปงครับว่ามีเส้นทางการเงินของเว็บพนันออนไลน์เนี่ยโอนเข้ามาในบัญชีนะครับ
ที่ผมท้าเอกรัฐลิ้มสังกัดอยู่หรือเปล่าไม่รู้น่าอยู่ปปงไหมวันนี้ น้องครับ รองเอกรัฐอยู่ไหมครับ อยากเจอหน้าหน่อยถ้าแน่จริงมาหาอัจฉริยะหน่อย นะ ที่คุณบอกว่าคุณรู้จักเจ้าของเว็บพนันรู้จักเจ้าของบ่อนการพนันคุณเป็นข้าราชการของแผ่นดินหรือไม่วันนี้ผมมาท้าเอกรัฐถึงปปงแล้วนะจะฟ้องผมก็ฟ้องเลยอย่าช้านะและเดี๋ยวเราเจอกันที่ศาล
โอ้โฮ
แกก็พูดชัดเจนนะ
ค่ะ
บอกวันนี้ผมมาท้าเลยมาท้าหน้าปปงเลยนะครับให้ออกมาชี้แจง
ค่ะ
ถ้าจะฟ้องก็ฟ้องเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ศาล
คุณอัจฉริยะมั่นใจมากในพยานหลักฐานที่ตัวเองมีอยู่นะครับเพราะว่าเป็นคนมาเปิดเผยชื่อแบบ
ครับ อืม
โตเป้งๆเลยแหละ
ครับ